เย้วันนี้เราจะมาดูฉลามกันดูชุดพวกเราสิโหเตรียมดำน้ำไปดูฉลามกันพร้อมหน้าพร้อมตาเออ
แต่ชุดฉันน่ะ
เออเดี๋ยว
โอ้โหอันนี้มาดำน้ำมาเนี่ยหรือมากินอาหารบนเรือถามจริง
เออ นี่เจ้าหมี
ชุดฉันน่ะไม่ไม่ได้เตรียมให้เหรอ
<laughs> ทำไมชุดชุดแกไม่มีไซส์หรือเปล่า
น่าจะไม่มีไซส์นะ
เอ้ยชุดหมีอ่ะหมีก็จะกระดำน้ำอ่ะไม่รู้ว่าชุดนี้ดำน้ำอะนะ
เขาจะให้ขึ้นหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยหรือว่าเจ้าหมีเขาจะล่อเป็นอาหารให้ฉลามกิน
แกจะบ้าเหรอ
อย่าไปบอกดิอย่าไปบอกดิเราเรากระซิบกระซิบ
ฮะ ไปเลยนี่ไง
เอาเอา
อย่าบอกอย่าบอก
แซงคิวเลย
เอาเอามันมันแซงแล้วเจ้าหมีมันแซงแล้วเนี่ย
เออนั่นแหละ
โอ้โหโอ้โห
นั่นแหละเหยื่อเหยื่อต้องอยู่อยู่ข้างหน้าก่อน
เออ เออนี่แล้วดู
อย่าไป
ดูบรรยากาศดินี่ครับมีฉลามแล้วก็มีเรือเรือลำนั้นจะพาเราไปดูฉลามดำน้ำไปดูฉลามนะครับโหเท่สุดๆไปแซงปึ๊บนี่
แทงหมดไม่สนลูกใคร
ขอเพคนหน่อยครับขอเพคนตัวเล็กหน่อย
แซงมาแซงมาแซงมา
เช็คเช็คเช็คนี่แน่
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะมีอีโมดด้วยเหรอเฮ้ย
ดัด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 
เออเฮ้ยเต้นได้เจ้าหมี
ชึบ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 โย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 
เออเออขอเพลงหน่อยขอเพลงหน่อย
มีเต้น
เย่เย่อ่ะขอเพลงหน่อยอู้โอ้โอ้
โอ๊ยโอ๊ยแขนพี่มันทิ่ม
นี่ดูท่ายายก็จับเอ็ดดาวอัพเอ็ดดาว
โอ้โอ้
พี่ครับผมรีบครับขอทางหน่อยครั
กายภาพบำบัด
รีบครับรีบเหมือนกันครับไปแล้วจะดู
บ
อ่ะรีบรีบด้วยครับอา
ฉลาม
ไปไป
ชืบ
คนรีบครับคนรีบครับ
ค่ะถอยไป
รีบครับจะดูดำน้ำดูฉลามครับ
ฉันโดนฉันโดนแซง
เจ้าหมีแกอย่าร้องใกล้แล้วเนี่ย
เอ๊ะเจ้าต่อแซงเขาที่แซงข้างหน้าแซงผู้หญิงคนนั้นจะจะได้แซงแซงผี
อะ โอ้โอ้อะ
แซงผีแม่ชีอ้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่
เขาสวนเขาสวนเขาเคาน์เตอร์
เฮ้ยจะเช้าแล้วจะเช้าแล้วเจ้าหมี
เขาแซงคนข้างหน้า ข้างหน้า แต่เช้าแล้วแล้วถ้า
เช้าแล้ว
ใกล้แล้ว
ถ้าถ้าเราไม่ได้ดูฉลามตอนกลางคืนเราจะพลาดโอกาสตอนกลางคืนเข้าใจไหม
แต่ ไม่แต่ตอนเช้านี่แบบว่ามันชัดมากเลยนะ
งั้นถ้าเกิดเราดูตอนเช้าเราจะได้เห็นฉลามชัดๆใช่ไหม
ใช่ จะได้เห็นฉลามชัดๆเลย
ใช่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 
เดี๋ยวฉันแซงคิวให้นี่แน่แซงเลยเจ้าต่อแซงเลยไอ้ยานี่แน่ยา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 
โอ้ย นี่แน่อุ้ย
เอาเอา
แซง
เอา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 
เอาดิแซงแซงแซงเจ้าต่อ
เจ๊
นี่แน่
แซงนั่นแหละแซงไปแซงนั่นแหละ
อุ้ย มันไม่ยอม
เฮ้ยเขาลงไปข้างล่างแล้วเขาลงไปข้างล่างแล้ว
ลงไปแล้วลงไปยาวๆเลยนี่ไงไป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 
ไปเลย bye bye เอาเอาขึ้นมาด้วยขึ้นมาแกนี่ยังไงแกนี่
ยายยังเงินไม่ขึ้นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาเจอยายแน่ไอ้สองตัวข้างหน้าเนี่ย
เฮ้ยเช้าแล้ว
เอ้ยเช้าแล้วเจ้าต่อเช้า
เช้าแล้วเช้าแล้ว
เจ้าแล้ว
แล้ว
เอาเต้นฉลองหน่อยเช้าแล้วว้า
เร็ว เด็ดเด็ด
วเตเต
เด็ดเด็ด
โยโย
เตเต
นี่
โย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 อะชืบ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 อะใส่เอวอะบึดจับบึดอะบึดจับบึด
นี่ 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 นี่
โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยคนนี้อืม
นี่
เฮ้ยอย่ายอมอย่ายอมอ่าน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 ่า
นี่แน่เราก็เต้นทีนึงแซงเราก็เต้นที
อย่าอย่าอย่าอย่
ล้อเลียนล้อเลียน
นึง
า
อะโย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 
เต้นเต้นโชว์เต้นโชว์นี่
อุ้ย อุ้ย
มันไม่ยอม
อู้
นี่แน่
โอ้ไม่ยอมหมอเต้นโชว์
นี่แน่
อย่าอย่าอย่าไม่ให้ไม่ให้
นี่โน อย่าอย่ามีมีเงินไหมเราจะแซงข้างหน้านะสองสามคนเลยนะปึ๊บ
ไปเลย
โอเค
ปึ๊บปึ๊บแซงเลยมามาบอดี้
ไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มา โอ้โ
โอ้ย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 
โอ้ยอะไรเอ้ยแซงกันเองเหรอ
ห
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันไม่ยอมมันไม่ยอมอ่ะ
แซงไปแซงแซงบอดี้แซง
อุ้ยมันเต้นมันเต้น
เอา มันเต้นมันเต้น
มันเต้นข้างหน้ามันเต้น
นี่ไงล่ะเอาเหรอ
โชว์นี่แน่เร็วอู้อู้อู้แซงมันนี่จะต่อตอร์ปิโดแซงมัน
อุ้ย อุ้ย โอ้
นี่แน่แซงมันแซงมันนี่แน่
นี่แหละหุยไม่ยอม
แซงแซงแซง
ไม่ยอมหมอไม่ยอมหมอฮะ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรออุ้ยเต้นเต้น
เอาเอาเอาเต้นล้อเลียนเต้นล้อเลียน
โอ้โหเต้นล้อเลียนเหรอล้อเลียนเจ้าต่อตอร์ปิโดเหรอไม่ได้แล้วเดี๋ยวโอ้แซงเหรอแซงเหรอฮะ
นี่แน่ เจ้าหมีสู้เขาเจ้าหมี
นี่แน่ต่อคิวสิครับพี่
เงินฉันจะพอแล้วอุ้ยคนนี้มาคนนี้มาเฉย
เนาะ
เออมาได้ไงอ่ะโธ
ข้างห่ลังก็ไม่ยอมนะครับโหแต่ละคน
โอ้โหมันไส้มันไส้เจ้าต่อตอร์ปิโดแซง
นี่แหละ แซงไม่ได้
ชนะมันให้ได้เจ้าต่อ
แซงไม่ได้เงินไม่พอ
โอ้โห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 เงินไม่พอแต่มีโล
เอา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 เหรอเอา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 เหรอ
นี่แหละเอาสิเอาสิ
เอาเหรอ
แข่ง
เออ
ให้เขา
กัน
ไปสู้เลย
สู้กันเอง
แข่งกันดู
ข้างหลังอะ
ให้เขาสู้กันเองให้เขาสู้
ดูดูข้างหลังเขาแข่ง
เอาเอา
กันเอง
กัน
เอาข้างหลังแข่งกันเอา
ดูเขาแข่งกันเต้นเต้นโชว์เขาหน่อยแล้วโย
เอาดิเอาเอาดิเอากลัวเหรอเอาเอา
เต้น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 เร็วเต้นเร็ว
เต้นโชว์เต้นโชว์นี่
เอา เอาเอาเอา
เอาสิ อุ้ย
เอาเอาแซงเจ้าต่อแซงเจ้าต่อตอร์ปิโดได้ไงนี่เนี่ยนี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะ
นี่แหละ นี่แหละ
เอาดิเอาดิมาดิ
นี่อ่ะมัน
เอาสิ
ก็มาดิครับ
นี่
เอาสิเฮ้ยเขาแข่งกันแล้วเขาแข่งกันแล้วเขาแข่งกันแล้ว
นี่เนี่ย เขาแข่งกัน เฮ้ยเขาเขาถลุงเงินกัน
เออ
ปล่อยปล่อยเขาฆ่ากันไป
นี่ครับเราอยู่บนเรือแล้วนะครับนี่ดู
เออนี่เนี่ยเฮ้ยอีกอุ้ยเราเล่นตรงเออ
แล้วก็ เราจะได้ดูฉลามแล้วเจ้าหมี
เอ
เอ๊ะเราจะได้ดูฉลามแล้ว
๊
ใช่ดิอุ้ยนี่แล้วคุณยายอยู่ท้ายเลยอะไปไหนแล้วเนี่ย
เอ๊ยยายโดนแซงอ่ะมันแซงยายอยู่เรื่อยๆเลยพอยายจะแซงกลับมาสู้ไม่ได้
อุ้ย
นี่
ฉันกำลังต่อสู้อยู่กับหัวหัวน้ำเงินเนี่ย
แล้วต่อจะไปดูมีเงินเท่าไหร่
เอ่อตอนนี้ฉันมีเก้าสิบเอ็ดละ
เดี๋ยวฉันจะกดแซงนะหนึ่งสองเราบอดี้แซงมา
เอาเลย ปึ๊บ
มามา
ปึ๊บ
เออ
จะจะต่อไปจะต่อไปจะต่อไป
ไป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 
อุ้ย
อุ้ยนี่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 เดี๋ยวกดแล้วอุ๊ยอุ๊ยเอาเหรอฮะ
ฉันเกินหมดน่ะเดี๋ยวนะ
เอาเหรอ เงินนี่ไงเอาเหรอเอาเหรอเดี๋ยวใช้ใช้
อุ๊ย
Robux แบบ
ฉันโลบักเลยเหรอเจ้าหมี
Robux เดียวเองค่ะอู้
อุ้ย
อู้อู้ร้ายร้าย
อุ้ยได้ไงอ่ะ เอ้ยคนนี้
มันร้ายมันร้ายมันแซงมาที่ตัวตัวแซงมันแซงเดี๋ยวฉันแซงคืน
ได้เลย นี่แหละ
ปุ๊บปุ๊บนี่ไงปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เออ
เอา
อู้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โหมันสู้มันสู้มันสู้
อู้มันสู้มันสู้
ต้องเจอ Robux เจอ Robux Robux เก้านี่ไปเลย
เอาแล้ว
มาแล้วอุ้ยมีเงินเหรอ
แน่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 สู้
นี่แน่
เน่เน่เน่
สู้
เออเอาไปเลย
สู้เหรอสู้
เอาเหรอเอาเห
เอาไปเลยเออ
เหรอฮะ
รอมาดิเอาเหรอ
เขา
พูดไปแข่ง
ต้องสาม
เอาเหรอ
กับหัวน้ำเงินเลย
คน ต้องสามคนเลยนะถ้าจะ
เอาเหรอ
เอาเหรอ
ใส่ต้องสามคนเลยนะ
เออแซงสามคนนะเออ
เอาเปล่าอันแน่แน่แน่เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ
เอ อ
แข่งกับ
เอาเหรอ
เอาสิเอาส
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ
เอาเหรอเอาเหรอเอา
ิ
เอาเหรอเก๋าเหรอเก๋าเหรอ
เหรอ เอาเหรอฮะ สู้กับหัวน้ำเงินนะหัวน้ำเงินนะนะเดี๋ยว
เต้นเร็ว
เอาเหรอ
พี่น้ำเงินเขาแซงนะ
เต้นเต้นโชว์เต้นโชว์ทุกคน
อาทึบอาทึบอาทึบนี่ดูดูด้วยดูด้วย
นี่เต้นโชว์
ใจเห็นใจไหม
บอดี้เอลพลิ้วอะนะอาทึบอาทึบทึบบอดี้เอลพลิ้วนี่คนหรือกิ้งกือน้ำร้อนลวกเนี่ย
โอ้ย
เอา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 
เฮ้ยหัวน้ำเงินแซงโอ้
โอ้ยหัวน้ำเงินมาหัวน้ำเงินมา
เอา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 ดิเอาเอาดิเอามาก็มาดิครับ
โห ดูเดือด ดูเดือด ดูเดือดตรงบอดี้นี่ดูเดือดมากก็ต่อตอร์ปิโด
ใช่โอ้ยน่ากลัวมากข้างหลัง
มามา ก็มาดิครับเรียกผมว่าไอ้จ๊าบนี่ไงล่ะ
ข้างหลังน่ากลัวมาก
น่ากลัว
เราใกล้จะถึงแล้วเนี่ยเราจะได้ดูฉลามแล้วสักพักโดนฉลามกิน
ใช่เราใกล้จะถึงแล้วไม่นะเราจะไม่โดนฉลามกินเจ้าต่อตอร์ปิโดอย่าพูดอย่างนี้
ฉันก็ไม่รู้ไงเพิ่งมาดูครั้งแรก
เอ้ยไม่เคยดูเหรอเนี่ยครั้งหนึ่งในชีวิตเลยนะที่เราจะได้ดูฉลามตัวเป็นๆ
โอ้โหตัวเป็นๆขอให้เป็นขอให้ตัวเป็นๆอ่ะว้าวเช้าแล้ว
ใช่ ว้า
นี่
วเช้าแล้วเราจะได้ดูฉลามตอนเช้า
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอยังไม่จบจะเอาใช่ไหมมาอะไร
แล้วเขา ยังไม่จบยังไม่จบอีก
นี่อันนี้อันเอามาเนี่ยก็มาดิครับเอาเอาเอาดีมาดิเอา
มาดิ มาดิมาดิเอา
เอา
เอา
เหรอฮะ
เอาเอา
มาดิเอาเอา
ฮะ
อะไรอ่ะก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 ลัวที่ไหน
ฮะ
โอ้โหแต่ละคนหุยหัว
ก็มาดิครับ เอา
หัวน้ำเงินมา
ออกเลย
หัวน้ำเงินมา
เขาออกไปแล้วพวกเรา
หัวน้ำเงินมาเจ้าต่อตอร์ปิโด
ใช่เราอย่าไปกลัวเรามีสามคน
นี่เดี๋ยวฉันจัดการเองเดี๋ยวฉันผานเงินมันเอง
ใช่แล้วแล้วเรา ก็ต่อ
ถ้าเขาจะแซงเราอ่ะต้องใช้ทั้งหมดสามคนอะ
ใช่ใช่ใช่งั้นเราใส่ข้างหน้าไปดีกว่า
ได้จัดไป
จัดไป
มา
นี่ไงยกบอดี้มา
เออโอ
โอ้โห
้
โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้โห
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาจังหวะอาศัยช่วงชลมุนนี่
โอ้โห โอ้โหโอ้โหเฮ้ยไม่ยอมแฮะ
ไม่
นี่เจอ
นี่
คนรีบครับคนรีบครับ
สูตร
รีบครับรีบอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เจอสูตรโกงหน่อย
โอ้ คนรีบครับคนรีบครับคนรีบครับ
เจ้าหมี
คนรีบครับ
นี่
คนรีบคนรีบ
เดี๋ยวเดี๋ยวใช้นี่แล้วกันใช้นี่แล้วกันแป๊บนึงเฮ้ยเอ้าเจ้าหมี
อุ๊ยขอโทษเจ้าต่อจะไปดู
อ๋อ จะใช้โลบาส
ขอ ขอโทษขอโทษเดี๋ยวเดี๋ยวฉันฉันไอ้นี่ให้
เอาไปแล้วจบ
ไอ้นี่เร็วๆก็ต่อแซงมาแซงมาแซงมา
เอา
ปุ๊บเดี๋ยวฉันสู้ให้แล้วเดี๋ยวพอเงินมันหมดแกค่อยแซงโอเคป่ะนี่เด็ก โอ้โหจะเอาเหรอฮะ
เจ้าหมี เจ้าหมีแซงว่าเดี๋ยวฉัน
เขาสู้เขาสู้
จัดการเดี๋ยวฉันสอนให้เดี๋ยวฉันสอนให้อึ๊บนี่
ไอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ
โอ้ยเอา
มา
ขอโทษ
เอา
ฉันจะช้อนต่อ
มาเอาเหรอ
ชนต่อได้ไงเล่า
ขอโทษขอโทษขอโทษ
นี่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 ฉันรู้วิธีแล้วเห็นเวลาข้างหน้าไหม
อ่า
อ๋อมันมีเวลา
เดี๋ยวพอเลขหนึ่งเดี๋ยวฉันกดปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะ
โอเคช้อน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 
โอเค
เดี๋ยวดู
ช้อนมันช้อนมัน
พร้อมกันใช่ปะ
ช้อนมันช้อนมันเดี๋ยวเดี๋ยวฉันกดคนเดียวก่อนปุ๊บเดี๋ยวมันจะรีใช่ไหมต่อไปก็เป็นบอดี้ปุ๊บเดี๋ยวก็เป็นเจ้าต่อตอร์ปิโดปุ๊บ
อุ้ย
นั่นแหละทรมานมันทรมานมัน
ประมาณนี้
อ่ารอรอ รอรอ
รอเลยรอเลย รอเลย
เอ้ยไปแล้วเจ้าหมีไปแล้วสุดยอด
ร้องไห้แล้วมั้งเนี่ย ว้าย
สุดยอดเจ้าหมี นี่ครับรอ
ร้อนกระจุยกระจาย
นี่คือการรอเวลานะครับเดี๋ยวรอเวลาแล้วแซงเลยคุณบอดี้
ได้เลยจัดไป โดนแน่อ่ะพร้อมยางตัวเอง
โอ้ยเอาเจ้าหมีหายโดนฉลามกินแน่เลย
ฉลามพังโก
เดี๋ยวเจ้าหมีแก spoil เหรอ
อ้าวไม่ได้ spoil ฉันเซลเล่น
หรอมันพังกงจริงเหรอแก spoil แสดงว่ามันกินแน่เลย
มันมี มันมีหลายๆอย่างเลยมีเยอะเลย
มัน
อ่ะรอรอนะ
เจ้าต่อตอร์ปิโด
ไม่ทันแล้วมันกินแน่เลย
รอนะ หกห้าสี่สามสองหนึ่งอีกช็อต <laughs>
เรียบร้อย
โอ้โห สวยงาม โอ้โหสุดยอดต่อต่อแกต้องลงมาดู
โหแต่ละคนมาดูสิว่าเราจะสามารถแซงเขาได้ไหมโอ้โหข้างหลังก็ใช้ย่อยอีกนิดเดียวเองเนี่ยกี่วิดีเจ้าหมีแซงเขาตอนกี่วิดี
หนึ่งวิเจ้าต่อพอสองวิปุ๊บกดปั๊บเลยเจ้าต่อตอร์ปิโด
เออแต่มีคนข้างหลังเนี่ยคอยนี่อยู่อ่ะเออ
รอช้อนรอช้อน
เรียบร้อย อ้าว เขาเข้าไปแล้วอ่ะ
อ้าว
ตาม ไม่เป็นไรรอ
จบแล้ว
เขาไปไวมากอ่ะเอาล่ะ
เขาเขาน่าจะเข็ดจากฉันสองคนแล้วแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวฉันรอเวลาดีกว่าแล้วฉันค่อยแซง
ได้ได้ได้
คนนี้น่าจะคนนี้น่าจะรอเวลาเหมือนกันฉันจะได้ไหมเนี่ยตื่นเต้นอ่ะ
นี่ยายก็มาใกล้แล้วจะต่อตอร์ปิโดไอ้หัวขาวเนี่ยมันชอบแซงยายนี่เนี่ยลงไป
หัวขาวได้ล่ะหัวน้ำเงิน
ไอ้ไอ้หัวน้ำเงินน่ะมันแซงยายไปแล้วอยากนี่เอาวะนี่แน่เอาอุ้ยอุ้ยข้างหลังชุลมุนมากจะต่อตอร์ปิโด
เฮ้ยเขาน่าจะรอเวลาแซงฉันเอาละฉันขอโฟกัสตรงนี้ก่อนเออฉันได้ลงแล้ว
เอ๊
โอ้สวยมากเลย
แจ๋วแจ๋วเลยแจ๋วเลย
ได้เห็นฉลามโอ้โห มีปลาสวยงามนี่มองไปรอบๆได้เลยวู้ ดำน้ำดูฉลามนะครับทุกคนเฮ้ยนี่มีแมงกะพรุนด้วยเหรอเรืองแสงใช่ปะ
ใช่ใช่
ใช่มีแมงกะพรุนด้วย
เจ้าหมีหลอกฉันโถยนึกว่ามันจะโดนกินอืม
เป็นไงล่ะสวยบ้าล่ะ
เออสวยงามมากเลยทุกคนโหลงลึกมากนี่ว่าแต่ขึ้นไปได้ยัง
แอมว้าวไปเลย
อุ้ยเจออะไรอะเรือดำน้ำเฮ้ยนี่มันเรือดำน้ำนี่นาโอ
ใช่เรือดำน้ำนอตีนุช
้ โอ้โหลงมาดูแบบเรือดำน้ำกันนะครับข้างล่างนี้นี่ครับอุ้ยเราลงไปได้เหรอเนี่ย
โอ้ยลงได้ลึก
โอ้มีปลาต่างๆน่ารักสวยงามมีลูกตุ้มอะไรเนี่ยนี่ครับเอ้าเดี๋ยวนะนี่มันลึกเกินไปปะเนี่ยลึกเกินไปแล้วไม่ฉันจะขึ้นไป
เฮ้ยแกต้องตายในท้องทะเลที่เลยเจ้าต่อตอพี่โด
เสร็จแน่เสร็จแน่
ตายด้วยเหรอไม่น่าจะมีอ่ะ
แกต้องตาย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างอะไรเจ้าหมี
แกต้องตาย
ปลาหมึกฉันเจอปลาหมึก
ปลาหมึกคาเคนคาเคนกินเจ้าต่อตอวีโด
โอ้โหหนวดเบลเลอร์เลยอยากกินปลาหมึกอ่ะ
หนวดเบลเลอร์เบลล่าไว้หนวดหนวดยาวเอาไว้ก่อนเลย
ใช่อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย นี่อะไรอ่ะเจอ
ฮ่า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 
เจอเทพจากใต้น้ำอ่ะอะไรอ่ะ
เทพเทพโพไซดอนยังไงแล้วยี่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 
โอ้มันเป็นรูปปั้นโพไซดอน
ไอ้รูปปั้นโพไซดอนมีสามเงา ไม่รู้โพไซดอนเจ๋งหรือเปล่า
เออเป็นรูปปั้นเฉยๆอ่ะอ่ะลงมาแล้วเออเป็นรูปปั้นเฉยๆอ่ะเนี่ย
ปั้นเหรอ รูปปั้นไม่ใช่โพไซดอนใช่ไหม
ใช่โพไซดอนอะรูปปั้น
ของฉันอะเพอร์ซิอุส
อันนี้มันเพอร์ซิอุสหรือโพไซดอนเนี่ย
เพอร์ซิอุส โพไซดอนอยู่ในน้ำเพอร์ซิอุสอยู่ข้างบนเป็นเทพสายฟ้าใช่น่นแหละ
โอเค จบั เฮ้ยเจอปลาเรืองแสง
อ้าปลาเรืองสี
ว้าวเฮ้ยทำไมมันมองน่ากลัวจัง
อ้ามันหาเรื่องแกเจ้าต่อตอร์ปิโดแกต้องไปต่อยมันเลยเจ้าต่อตอร์ปิโด
ตอนนี้ฉันกำลังขึ้นไปแล้วเนี่ยคือน่าจะหมดความสนุกแล้วเนี่ย
อะหมดความสนุกเหรอเรื่องพีคมันยังไม่จบ
ฮะยังมีอีกเหรออย่าบอกนะว่าขึ้นไปแล้วเจออะไรอีกอะเจ้าหมี
ซูเปอร์แมนดำน้ำ
ไม่ใช่ละตลกละอันนั้นนะ
นะ เดี๋ยวเจอค้างคาวกระพือปีกบอกไว้ก่อน
มันจะมีอะไรแน่หรอมันก็ซ้ำแล้วเนี่ยนี่ก็ปลาตัวเดิมเนี่ยเจ้าหมี
นะบอกแล้วเจอค้างคาวกระพือปีกบอกไว้ก่อนเลยเป็นมนุษย์ค้างคาวด้วย
อ่ะเนี่ย เนี่ยนี่ก็เรือดำน้ำเนี่ยก็ไม่มีอะไรแหละ
ใช่เรือดำน้ำบอกไว้ก่อน
เออเนี่ยทุกคนประมาณนี้ถ้าเกิดใครที่ได้เอ่อลงมาดำน้ำเนี่ยช่วยคอมเมนต์บอกกันได้นะว่าพี่หนูได้ต่อแถวลงเรือดำน้ำลงมาแล้วไม่ใช่เรือดำน้ำสิลงในกรงมาเนี่ย
เป็นอะไรติดคุกอยู่ในกรงดื้อเหรอ
ไม่ใช่เวลาดำน้ำอ่ะดูฉลามอะไรเงี้ยเขาจะติดกรงไว้ป้องกันอันตรายแต่ถ้ากรงเปิดเนี่ย
ฉลามนั้นชอบงับคุณ
หุยเช้าแล้วเหรอเอ้ยแต่ตอนเช้าแสงสวยนะเนี่ยดูดิ
ว้าว
อืม นี่ฉลามอะไรอะหัวค้อนเหรอ นี่ครับเราจะขึ้นไปแล้วล่ะครับไม่มีอะไรนะครับเจ้าหมีมันหลอกนึกว่าโดนกิน
บอกไว้ก่อนเลยผีหลอกเขาสู้หมีหลอก้ไม่ได้หรอก
วู้ ขึ้นมาแล ว อ้าว ขึ้นมาที่โหลเลยอะไฟอะลามนี่คืออะไรอะเดี๋ยวนะขอลองดูนะไฟไหม้เหรอไฟแจ้งเตือน
ลองกด
อาจจะ
นะครับ
ดูดิ
ใช่
เออลองกดดูดิ
อ่าแจ้งเตือนแจ้งเตือนไฟไหม้ทุกคน
อ้าวไฟไหม้อ้าว
วู้ โอ้โห
ไฟไหม้
ว้าวโอ้
ไฟไหม้
โอ้
โอ้
ไฟไหม้
โอ้
ไฟไหม้
โอ้
ดูดิ
แล้วฉันมาอยู่กับ
หลังเฉยอ่ะ
ไอ้แก
น่าสงสารเนาะ
แล้วอ่ะเมื่อกี้ยายจะถึงแล้วอีกนิดเดียวแล้วอ่ะ
ไอ้แก
น่าสงสารเนาะ
เจ้าต่อตะวิโดเก่งเกมนี้
ออกไปออกไปให้หมดเลยถ้าเป็นยายอยู่ข้างหน้าออกไปจะคุมบอดี้หัวล้านนี่แน่ฉันจะอยู่ข้างหน้า
ตัดใจ จะต่อ
คนตัดต่อสอบไปที่คุณยายแกนี่ตอนโดนถอยหลังนะครับโอ้ว้าวโอ้โอ้
โอ้
โอ้
โอ้ น่าสงสารที่สุดในคลิปนี้ก็คือแกนนี่นี่แหละครับ
สม สงสารสมน้ำหน้า
แกนี่แกไม่ต้องดำน้ำหรอก
ไม่ไม่นี่เนี่ย แล้วจะให้ทำอะไรอ่ะ
ดำหัวรดน้ำคุณยาย
ดำนาเถอะคุณยาย
หรือไม่ ไปดำนาเถอะแก
โอ้โหพูดอย่างนี้ใช่ไหมได้ได้ดิเดี๋ยวยายไม่ยอมมันแซงรัวๆแล้วอุ้ยจะเอาใช่ไหมนี่แน่
ล้อเล่นล้อเล่นคุณยายมาดูได้มันฉลามเยอะเลยข้างล่างอ่ะ
โอ้
ใช่
แต่กว่าจะถึงคิวอะ
รอกินแก แกนี่บอกไว้ก่อนเลย
นี่กว่าจะถึงอะอีกชาติหนึ่งอะ
นี่เดี๋ยวถอยไปยายจะอยู่กับเจ้าหมี
ฉันเอาตรงๆนะฉันไม่รู้ว่าระหว่างการรอให้แกนี่ไปดูฉลามกับการที่แกนี่ไปเกิดใหม่อันไหนเร็วกว่ากัน
อุ้ยขอโทษ อ้าวแกพูดอย่างนี้หาว่าฉันไม่เกิดใหม่ใช่ไหม
ฉันว่าแก ฉันว่า ฉันว่าแกนี่เกิดใหม่
ไม่เดี๋ยวนะแล้วแล้วไอ้ประตูนี่คืออะไรขอลองได้ปะประตูเนี้ย
ลองนี้ลองนี้ไปทันที
ประตูอุ้ยสองร้อยยี่สิบเก้าหรอคืออะไรอ่ะ อุ้ยลงเลย
ลงเลยเหรอโอ้โห
เออมันลงได้เลยนี่ไง
ปาด
อ๋อลัดมาไอ้นี่ได้เลยต้องใช้สองร้อยยี่สิบเก้า Robux นะครับในการมาดู นี่
อะไรอ่ะลัดดาแลนด์เหรอ
แล้วดันแลนเลย อ่ะ
สองเลย
โอเคทุกคนก็จบไปแล้วกับการต่อแถวต่อคิวนะครับในการดำน้ำมาดูฉลามการดูปลาดูปะการังอะไรพวกนี้มาเจอเรือดำน้ำใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับเอ่อคุณยายแกนี่ด้วยไปละบ๊ายบาย
โอ้โหไม่ต้องมาช้ำเติมยายเฮ้ย
อดดูไอ้แกนี่อดดู
ใครเป็นกำลังใจให้แกนี่กดสาธุเก้าเก้า
ตอนนั้นน่ะ